สวัสดีครับ ผม ART wefitness ครับ วันนี้มีนัดสัมภาษณ์กับ Coach Honda นะครับ จะเป็นไงครับ เชิญติดตามมาเลย
Her body's hot. Her body's like the summer. I'm in a trance of something. Her mind is not. No.
สวัสดีครับผม Coach Honda นะครับ วันนี้นะครับเกาะติดกระแสนะครับภาพถ่ายของคุณใหญ่อมาตย์นะครับ ภาพถ่ายที่เกี่ยวกับคนรักสุขภาพ หรือว่าคนชอบออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้นะครับหนึ่งในทีมงานของผมก็ได้มีโอกาสได้ร่วมถ่ายภาพในครั้งนี้ด้วยนะครับ เป็น 100 ชีวิตนะครับเซเลบคนดังนะครับที่มาถ่ายนะครับของคุณใหญ่อมาตย์ครับคนนั้นก็คือนะครับเทรนเนอร์อาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเทรนเนอร์อาร์ตนะครับก็เป็นหนึ่งในทีม Coach Honda นะครับแห่ง wefitness Society เอกมัยครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับการเตรียมตัวนะครับวิธีการเล่นและความเป็นมาเป็นไปในการทำงานในทีม Coach Honda นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกเนี่ยเริ่มมาทำงานกับ Coach Honda เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ได้ประมาณนะครับ1 ปีครับผม ก่อนหน้านี้ก็รับงานเดินแบบทั่วไปเฉยๆครับ
อ๋อครับผมแล้วนะครับในส่วนของการเตรียมตัวในการถ่ายภาพของคุณใหญ่อมาตย์ในครั้งนี้เตรียมตัวไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วก็ผมก็ออกกำลังกายอยู่แล้วครับเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ ได้ เตรียมคีปหุ่นเพื่อเข้าประกวดทีม Coach Honda นะครับ เข้าโปรแกรมเพื่อประกวดมิสเตอร์ไทยแลนด์ปี 2015 น่าจะคุ้นๆนะครับ รุ่นนี้มีคุณวูดดี้ด้วย
อ๋อ
ครับผม
ครับแล้วผลงานเป็นไงบ้างครับ
ผลงานตอบรับดีครับตอบรับดีนะครับ ก็ได้ ติด1 ใน 15นะครับรุ่นเดียวกับวูดดี้เหมือนกัน
ยินดีด้วยครับก็นะครับนอกจากการเตรียมตัวในการประกวดมิสเตอร์ไทยแลนด์แล้วนะครับการเตรียมตัวประกวดในส่วนของการถ่ายภาพของใหญ่อมาตย์ครั้งนี้ นะครับมีการคัดเลือกไงบ้างครับ
การคัดเลือกของ ภาพถ่ายของใหญ่ AMAT นะครับก็คือ ทาง wefitness แล้วก็Coach Honda ให้โอกาสนะครับในส่วนของตัวคัดเลือกให้ส่งให้คุณใหญ่ AMAT นะครับครั้งนี้แล้วก็ได้ผ่านการคัดเลือกของคุณใหญ่ AMAT อีกทีนึง
ครับก็คือคุณอาร์ตก็เป็นหนึ่งใน100คนดังของประเทศไทยที่ได้ถ่ายงานในครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ครับจะพูดยังไงก็ได้
อ่าฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเริ่มแรกในการเตรียมตัวในการฟิตหุ่นเนี่ยเราควบคุมอาหารยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วนะครับก็คืองานเทรนเนอร์ที่ผมทำเนี่ยก็คือออกกำลังกายเป็นหลักอยู่แล้วแหละแล้วอาหารเนี่ยก็คือ มีการ เน้นโปรตีนปกติอยู่แล้วครับไอเรื่องการ ออกกำลังกายบ่อยหน่อยทีหน่อยอันนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมาในโปรแกรม
ครับแล้ว ช่วงนี้เทรนในการออกกำลังกายเพื่อดูแลรูปร่างกำลังดังคุณอาร์ตลองฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านว่าต้องทำยังไงต้องฟิตยังไงต้องควบคุมอาหารยังไงเพื่อให้ได้หุ่นอย่างคุณอาร์ตบ้างครับ
ก็ไม่ยากนะครับจริงๆแล้วนะครับก็คือการออกกำลังกายเนี่ย ขอให้เกิด เหมือนกับให้สม่ำเสมอนะครับ ให้มองฟิตเนสเป็นบ้านที่2เลยก็ได้นะครับแล้วก็ เน้นอาหารนะครับเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว
ครับผม ครับวันนี้นะครับคุณอาร์ตก็จะมีเทคนิคการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องซึ่งไหนลองลุกขึ้นหน่อยนะครับ
โอเค
ครับ
ต้องเข้าแมวเลยเข้าแมว
ซึ่ง ได้ชื่อว่าเป็น signature ของคุณอาร์ตซึ่งกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงแล้วก็ firm นะครับวันนี้คุณอาร์ตจะมาสอนสัก 3-4 ท่าได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ
โอเคครับท่านี้เป็นท่าเล็กๆนะครับที่ผมใช้ ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับมาดูกันนะครับ อันนี้จะได้หน้าท้องส่วนท้องล่างนะครับ เซตหนึ่งนะครับ ประมาณ15 ทีเนาะ ครับอันนี้เป็นการสาธิตนะครับได้หน้าท้องส่วนท้องล่างนะครับ โอเคครับต่อไปเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อท้องด้านบนนะครับที่ผมใช้บริหารเป็นประจำนะครับเรียกว่าท่า cable crunch นะครับ มา
ท่านั้นพี่ทำไหม
ได้พี่ทำได้
อะไร
เนี่ย โอเคนะครับ ครับต่อไปเป็นท่า side bend นะครับ ที่ผมใช้บริหารหน้าท้องข้างนะครับ เป็นประจำนะ โอเคดูกันครับ เคเบิลนะครับใช้เคเบิลนะเยี่ยมเกร็งหน้าท้องด้านนี้นะครับ
และนี่นะครับก็คือความเป็นมาเป็นไปนะครับของเทรนเนอร์อาร์ตนะครับในส่วนของการถ่ายแบบของใหญ่อมาตย์ในครั้งนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันนะครับอาร์ตมีอะไรฝากไหมครับผลงาน
ผลงานนะครับก็เร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีถ่ายแบบของ Men Health นะครับ เชิญติดตามได้นะครับ
ฝากข้อคิดนิดนึงก่อนที่จะจาก
ข้อคิดนะครับก็ หุ่นดีๆนะครับ ไม่สามารถซื้อหาได้นะครับ ถ้าอยากได้นะครับ มาที่ wefitness ครับ
ครับแล้วพบกับอาร์ตและ Coach Honda ได้นะครับที่ wefitness เอกมัยครับ วันนี้ผมกับเทรนเนอร์อาร์ตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
1, 2, 3, let's go!